ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมรายการอยู่ขณะนี้อาตมาภาพมาอยู่ที่วัดป่าสิริโพคำม่อนกระทิงตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
ป่าสิริโพคำ
เพื่อมากราบเรียนสัมภาษณ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีหรือว่าหลวงพ่อจิ๋ว ที่ชาวดีดีทีวีของเรารู้จักนะโยมนะท่านได้เมตตาดีดีทีวีมาโดยตลอดและวันนี้ก็ได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นได้ประกอบพิธีงานวางศิลาฤกษ์ สร้างองค์พระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ในขณะนี้คือหน้าตัก 59 เมตร สูง 79 เมตร หลวงพ่อจะได้เชิญชวนญาติโยมพวกเราชาวดีดีทีวีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการจัดสร้างองค์พระพุทธรูปองค์นี้และเดี๋ยวหลวงพ่อถ้าจะให้พรให้ศีลให้พรให้โอวาทแล้วก็เชิญชวนญาติโยมร่วมจัดสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ด้วยกันเพราะนั้นขอกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตาให้ความรู้เกี่ยวกับองค์พระพุทธรูปองค์นี้แล้วก็ให้ญาติโยมได้ร่วมกันจัดสร้างครับนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าน้อมถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระทุกรูป เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายต่อไปนี้หลวงพ่อจะได้อธิบายถึงที่มาที่ไปเกี่ยวกับเรื่องการสร้างพระพุทธรูปนี้ ขอนอบน้อมท่านทั้งหลายถึงคุณพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พร้อมเพรียงกัน
สาธุ
บุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลายผู้ เป็นชาวพุทธโดยทั่วไปอยู่ในทั่วโลกทุกมุมของโลกนี้ที่เป็นชาวพุทธ อาตมาภาพขอส่งสัญญาณว่าพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นหลักของประเทศเราหรือเป็นหลักของพุทธศาสนานั้น แต่กระจายไปทุกหนทุกแห่งแล้วณปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงดำริขึ้นจะสร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้ ซึ่งมีหน้าตัก 59 เมตรและมีความสูงอยู่บน ตึก3ชั้นถึง 99 เมตร พระพุทธรูปองค์นี้มีอาคารที่อยู่ข้างล่างเป็นอาคารปฏิบัติธรรม บรรจุญาติโยมพุทธบริษัทนั่งสมาธิได้ประมาณ แล้วก็มีสถานที่เป็นพิพิธภัณฑ์ของเกจิอาจารย์108 องค์ แล้วมากกว่านั้นอยู่ในชั้นสอง แล้วก็ชั้นบนเป็นพระอุโบสถ ทรงลานนาซึ่งมีพระสงฆ์ที่จะมาทำปาฏิโมกข์อยู่บนนั้นซึ่งเป็นชั้นที่3แล้วต่อจากนั้นก็เป็นพระพุทธรูปของเราสูงทั้งหมดทั้งตึกทั้งพระพุทธรูปก็ประมาณเท่ากับตึก21ชั้น เพราะฉะนั้นการสร้างตึกหรือการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในครั้งนี้หลวงพ่ออยากทำให้อยู่คู่กับพุทธศาสนานานแสนนาน แล้วหลวงพ่ออยากจะ ให้พระพุทธรูปองค์นี้อยู่ชั่วกาลดินชั่วนานเท่านานกับประเทศไทยของเราที่มีพระพุทธศาสนาที่มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ เมื่อสมัยหลายสิบ 20 30 ปีก่อนโน้น เราได้ทราบข่าวว่าพระพุทธรูปองค์ประวัติศาสตร์ของโลกอยู่ที่ประเทศอัฟกานิสถานถูกทำลายลง แล้วพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆเป็นจำนวนมากนั้น ผุพังหรือหมายว่ามาทรุดโทรมไป หลวงพ่อก็เลยตัดสินใจสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ แล้วในฐานะที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีหลวงพ่ออยากเชิญชวนพุทธบริษัททั้งหลายร่วมด้วยช่วยกันขอร่วมบริจาคสร้างพระพุทธเมตตาด้วยกันกับหลวงพ่อขอเดือนละ9 บาท ทำเรื่อยๆบ่อยๆในจำนวนเงิน9 บาทนี้หลวงพ่อจะเอามาซื้อเหล็กจะเอามาให้ค่าช่างแล้วจะเอามาซื้อปูนแล้วก็จะเอามาทำกิจกรรมภายในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ ถ้าญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่อยู่ในทิศทั้งสี่แล้วอยู่ทั่วทุกมุมโลก เมตตาอยากฝากชื่อไว้ในพระพุทธศาสนาฝาก ชื่อเสียงไว้ในองค์พระพุทธเมตตาเชิญร่วมบริจาคได้องค์ เดือนละ9 บาท ถ้าญาติโยมไหนมีมากกว่านั้นไม่ว่ามีน้อยกว่านั้นก็ไม่ว่าในขณะนี้เวลานี้มีลูกศิษย์จากทั่วทุกมุมของประเทศไทยส่งจตุปัจจัยมาร่วมคนละตั้งแต่1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท20 บาท50 บาท60 บาท70 บาท75 บาทจนถึง80จนถึง100จนถึงหมื่นแล้วจนถึงแสน <coughs> มีคุณโยมสุมาลีที่เพิ่มผลที่จังหวัดจันทบุรีถวาย1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นมีจำนวนแสนดร.อาวุธ300,000 บาทแล้วก็มีญาติโยมบิ๊ก100,000 บาทแล้วก็มีญาติโยมอีกหลายคนที่บริจาค100,000 บาทก็ตอนนี้ได้จตุปัจจัยพอที่จะขุดฐานพอที่จะลงมือทำฐานพอหลังจากงานวันเกิดเสร็จวันนี้ แล้วก็จะเรียกคณะช่างเข้ามาประชุมกัน เมื่อคณะช่างเข้ามาประชุมกันเสร็จแล้วก็จะลงมือขุดหลุมวางฐานตั้งเสาเพื่อที่จะสร้างพระพุทธเมตตาองค์นี้สืบต่อไป ในการสร้างพระพุทธเมตตาองค์นี้ เรียกคุณพยับมาทางนี้
พยับมานี่
เนื่องจากสร้างพระพุทธเมตตาองค์นี้ เป็นการสร้างที่ต้องใช้เวลานานพอสมควร การสร้างใช้เวลานานนี้เองจึงเป็นมหามงคลที่ญาติโยมที่อยู่ทางไกลจะได้ร่วมด้วยช่วยกัน อยู่แถวนี้ที่คนชอบสร้างพระพุทธรูป
นั่งขัดสมาธิขัดสมาธิขัดสมาธิเลย
ก็มีอยู่ตรงนี้ก็มีโยมแก้วกับแม่อยู่ตรงนี้คนหนึ่งที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างพระพุทธรูป ในงานนี้ก็มีโยมปุ้ยภูธราฟ้าที่ เป็นแม่แบบแม่บทที่ในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้และคณะลูกศิษย์ทุกคนที่มาจากที่ต่างๆได้ร่วมด้วยช่วยกันทั้งหมดทุกคน แล้วก็การสร้างพระพุทธรูปคราวนี้ มันเป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างหนึ่งตอนแรกหลวงพ่อจะทำแค่49 เมตรหน้าตัก49 เมตร พอไปนอนที่อเมริกานอนนึกได้ว่าเอ๊ะไม่ใช่49มันเป็น59 เมตร พอมาวัดดูก็เป็น59จริงๆแต่ก่อนนั้น วัด49 เมตรก็ได้49 เมตรวัด3ครั้งได้49 เมตรพอมาวัดที่หลังได้59 เมตร เพราะฉะนั้น แสดงว่าที่ตรงนี้ท่านให้สร้าง59 เมตร ด้วยเหตุนี้พวกเราทุกคน ได้มีโอกาสร่วมสร้างพระพุทธเมตตาเท่ากับ หน้าตัก59 เมตร ในการสร้างพระพุทธเมตตานี้ก็อยากสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้คู่กับประเทศไทยนานเท่านานที่สร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่นี้ก็อยากให้ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนี้หรือละแวกไหนก็แล้วแต่เมื่อมองเห็นได้ยกมือไหว้ได้กราบได้ยกมือไหว้ถวายสักการะแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาของเรา ดีดีทีวีซึ่งเป็นทีวีของชาวพุทธทั่วโลก ดีดีทีวีซึ่งเป็นทีวีของมหาเถระสมาคม ดีดีทีวีเป็นดีดีของชาวพุทธทั่วประเทศไทย ก็มาทำข่าวให้หลวงพ่อตลอดเวลาที่ สร้างวัดตรงนี้ก็ดีทำพระพุทธรูปนี้ก็ดีเพราะฉะนั้น ทางดีดีทีวีก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการเสนอข่าวหรือแจ้งข่าวให้กับพวกพุทธบริษัททั้งหลายได้รับรู้ถึงการสร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่นี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวพุทธทุกท่าน เมื่อเช้านี้ มีดาราที่แสดงหนังเรื่องพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก ท่านบอกว่าเป็นโอกาสทองของพวกเราทุกคนที่เป็นชาวพุทธที่จะได้ร่วมจิตร่วมใจกันปั้นหัวใจของตนเองให้เป็นพระพุทธเมตตา ปั้นหัวใจของตนเองให้เป็นพระพุทธศาสนา ปั้นหัวใจตัวเองให้เข้าถึงพุทธะในพระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติดีด้วยการปฏิบัติชอบด้วยการปฏิบัติตรงด้วยการปฏิบัติที่เป็นธรรมดังนั้นโอกาสต่อไปก็จะมีการ มาออกอากาศอีกรอบหนึ่งจะเชิญดีดีทีวีแล้วก็ดาราหนังท่านนั้นได้มา ช่วยเสนอข่าวไปทางโลกเมื่อเช้านี้ท่านได้พูดเป็นภาษาฮินดีซึ่งเป็นต้นแบบแห่ง พระพุทธศาสนา ท่านได้พูดเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้ชาวโลกได้รับรู้ท่านได้มาอธิบายถึงพุทธศาสนาข้างนอกหมายถึงพุทธศาสนาแต่ชื่อแล้วท่านได้กล่าวถึงพุทธศาสนาในใจ เวลานี้เราชาวพุทธไม่ค่อยได้นำพุทธศาสนาไปไว้ในใจมีแต่พุทธศาสนาอยู่ข้างนอกใจหมายความว่า เราเป็นชาวพุทธแต่ไม่สามารถจะดึงเอาคำสอนของพุทธเจ้าไประงับดับทุกข์ในจิตได้ เนื่องจากพุทธในความรู้สึกเพราะฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายพวกเราทุกคนท่านบอกว่าเป็นโอกาสทองเป็นโอกาสอันวิเศษที่จะได้ทำพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาจากใจของพวกเราทุกคน เมื่อพวกเราทุกคนร่วมด้วยช่วยกันแล้วพระพุทธรูปองค์นี้จะต้องสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ตั้งแต่หลวงพ่อเปิดเพจบริการส่งข่าวไปยังพุทธบริษัทว่า จะสร้างพระพุทธเมตตาแล้วก็ส่งเฟซออกไปข้างนอกปรากฏว่ามีญาติโยมให้ความสนใจเป็นจำนวนมากแล้วก็ส่งปัจจัยมาจากทิศทั้งสี่แล้วปัจจัยที่โยมสร้างพระพุทธเมตตาทั้งหมดที่โอนเข้าในบัญชีทั้งหมดสลิปทั้งหมด ทางเราจะเอาออกมาบรรจุไว้ในทำห้องหนึ่งไว้ข้างบนข้างๆหัวใจพระพุทธรูปแล้วก็เอาชื่อทั้งหมดที่โยมบริจาคไปไว้ในนั้นไปไว้ในกล่องนั้นไปไว้ในห้องนั้นทั้งหมด แล้วก็รายชื่อนั้นทั้งหมดที่บริจาคเราก็จะเอารายชื่อทั้งหมดไปบรรจุไว้ในกล่องหรือในห้อง ข้างในที่ใกล้ๆกับหัวใจของพุทธรูปพระพุทธรูปองค์นี้มีลิฟต์ขึ้นไปปิดทองหัวใจพระพุทธรูปอยู่ข้างบน พระพุทธรูปมีหัวใจที่ห้อยลงมาเสร็จแล้วญาติโยมขึ้นลิฟต์ไปแล้วก็ไปปิดทองข้างบนนั้น เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเราเองทุกคน พวกเราพุทธบริษัททั้งหลายพระพุทธศาสนาของพวกเรานั้น พวกเราถึงเวลาแล้วที่จะต้องน้อมนำเอาพุทธะไปตั้งไว้ที่จิตพร้อมแล้วที่เราจะนำพุทธะไปตั้งไว้ในความรู้สึกของจิต พร้อมแล้วที่เราจะน้อมพุทธะไปให้ถึงจิตของเรา เมื่อพุทธะเข้าไปถึงจิตของเราแล้วความสงบสุขในประเทศความสงบสุขในครอบครัวความสงบสุขในอำเภอตำบลและจังหวัดก็จะบังเกิดมีแก่เรา ขอให้เราท่านทั้งหลายจงโอปนยิโกน้อมนำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยการเข้าถึงคุณของพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ขอองค์บารมีของสมเด็จพุทธเมตตาจงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกคนขอให้ญาติโยมทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้น จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จตามความปรารถนาของท่านทั้งหลายทุกประการเทอญ
สาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ